ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับท่าปักธงฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับน้องๆที่แบบว่าได้รับฟรีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาสอนรับเลยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าตามหาท่าปักธงมานานนะครับเนาะอยากได้ท่าปักธงมานานนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้มีบอกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สอนรับแบบละเอียดเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยท่าปักธงที่กำลังจะกลับมานะครับเนาะก็จะเป็นท่าปักธงตัวใหม่นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่มีแคนนะครับน้องๆก็โชคดีมากๆเลยนะครับเนาะท่าปักธงตัวนี้นะครับน้องๆจะเอามาแจกฟรีๆด้วยนะครับเนาะแต่จะเอามาแจกแบบไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะกับการอธิบายนะครับว่าจะแจกแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็สามารถรับได้วันไหนนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปบอกนะครับน้องๆก็คือก่อนที่จะไปรับท่าปักธงนะครับเนาะพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้ามีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่ามูลค่า สองร้อย บาทกับตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะถ้าอยากได้ของจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่แบบนี้นะครับน้องๆก็คือทำตามกติกาได้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ถ้ามียอดวิวถึงนะครับน้องๆก็รับไปเลยนั่นเองนะครับเนาะก็รับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะกิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นท่าปักธงฟรีๆนะครับน้องๆตัวอย่างก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าตัวใหม่นะครับที่สามารถได้รับฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะมีภาพหลุดออกมาแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับน้องๆสำหรับท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกว่าถ้าคนมีแคนโชคดียังไงนะครับน้องๆก็คือท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นการแข่งแคนหรือว่า war clan นะครับน้องๆจะเป็นการเข้ากิลนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าการเข้ากิลคืออะไรนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นคล้ายๆโหมด สี่ วี เอส สี่ นะครับเนาะแต่อันนี้นะครับน้องๆจะเป็นโหมด แปด วี เอส แปด นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพิ่มจากสี่นะครับน้องๆเป็นแปดนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะเราก็มันจะเป็นการ war clan เลยนะครับน้องๆก็คือใครที่มี clan นะครับเนาะหรือว่าใครที่แบบว่าไม่มี clan นะครับน้องๆแต่มีทีมดีๆนะครับเนาะก็สามารถสร้างเป็น clan เล็กๆได้นะครับน้องๆก็คือทีมนึงนะครับสามารถเข้าได้แปดคนเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็ทีมที่สามารถชนะเลิศได้นะครับหรือว่ารับรางวัลที่หนึ่งไปได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้รับยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆก็คือสำหรับคนที่แบบว่าได้ที่หนึ่งนะครับเนาะจะแข่งหนึ่งวันต่อหนึ่งทีมเท่านั้นนะครับแล้วก็ประกาศผลนะครับน้องๆก็คือหนึ่งวันต่อหนึ่งทีมนะครับเนาะแล้วก็ จะได้รับนะครับน้องท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะเซิร์ฟหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณ แปดสิบ คนหรือว่า หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะครับน้องกับท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนกิจกรรมของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็คืออันแรกที่เข้ามานะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมันจะให้เราเลือกภูมิภาคนะครับน้องแล้วก็จะมีแบบว่าสไตล์ด้วยนะครับน้องวิธีนะครับเนาะแล้วก็จะมีเลเวลด้วยนะครับที่แบบว่าเลือกคนเข้า clan นะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของอันดับด้วยนะครับน้องที่แบบว่าเราสามารถเลือกคนเข้า clan ได้นะครับเนาะแล้วก็มีคำขวัญด้วยนะครับว่าอยากได้คนแบบไหนอะไรยังไงนะครับน้องเราก็สามารถตั้งชื่อทีมได้นะครับเนาะแล้วก็เวลาการสร้างนะครับน้องก็คือใช้เพียงสิบเพชรเท่านั้นนะครับเนาะถ้าเป็นเหรียญกรอย่อนะครับน้องก็ใช้เพียง ห้าพัน กรอย่อเท่านั้นนะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของโปรไฟล์หรือว่ารูป clan ของเรานะครับน้องก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้แล้วก็ท่าปักธงนะครับน้องๆก็คือไปตรงกับกิจกรรมตัวนี้พอดีเลยนะครับเนาะก็เป็นการเข้ากิลด์แปดคนนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คืออันนี้เป็นการสร้าง clan หรือว่าสร้างทีมของเราขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือทางด้านของโลโก้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โลโก้แบบไหนนะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆก็คือในเซิร์ฟ Advance นะครับเนาะมีให้เลือกแค่สี่โลโก้เท่านั้นนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของหมาป่านะครับน้องๆแล้วก็หัวสิงตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกสองโลโก้นะครับน้องๆที่ยังไม่เปิดให้เลือกนั่นเองนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่านะครับน้องๆถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเมื่อไหร่นะครับเนาะโลโก้นะครับน้องๆจะมีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือหนึ่งวันนะครับน้องๆจะแข่งหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับสมมุติว่าพรุ่งนี้ประกาศผลนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะจะเป็นวันแข่งนะครับน้องๆก็คือแข่งวันนี้ประกาศผลพรุ่งนี้นะครับเนาะแล้วก็ได้รับท่าปักธงไปเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกล่องของขวัญที่เราจะได้ท่าปักธงนะครับน้องๆก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือถ้าใครชนะสามเกมนะครับน้องๆหรือว่าได้อันดับหนึ่งนะครับเนาะเราจะได้กล่องตัวนี้มานะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะไม่แน่นะครับน้องๆในนี้นะครับอาจจะมีท่าปักธงซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชนะสามเกมซ้อนหรือว่าได้ที่หนึ่งมานะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของท่าปักธงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ท่าปักธงตัวนี้นะครับน้องๆก็คือมันอาจจะไม่แรงมากนะครับเนาะแต่อาจจะเป็นแบบว่าไม่ได้ถาวรนะครับน้องๆบางทีก็ ได้ สามสิบ วันนะครับน้องๆแต่พี่ไม่แน่ใจนะครับเนาะบางทีก็อาจได้ถาวรก็ได้นะครับเนาะก็รอวันที่มันอัปเดตเข้ามาดีกว่านะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ท่าปักธงนะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นท่าปักธงตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆที่ทุกคนจะได้รับแน่นอนนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าซ้อมทีมดีๆนะครับเนาะมีตี้ดีๆนะครับน้องๆเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับเนาะก็จะได้รับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็หน้าตาของกิจกรรมนะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะการเข้ามานะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับหน้าตาของมันนะครับน้องๆก็คือเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเนาะก็คล้ายๆโหมด สี่ วี สี่ เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถเลือกคนเข้าแคนได้หรือว่าเลือกคนเข้าทีมได้นะครับเนาะหรือว่าเอาตี้ของเราเข้าก็ได้หรือว่าเอาแคนของเราเข้าเลยก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆทีมหนึ่งนะครับเนาะสามารถเข้าได้แปดคนนั่นเองนะครับน้องๆเราก็วันแข่งขันนะครับเนาะก็แข่ง แปด วี แปด เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือของขวัญตรงนี้นะครับน้องๆก็คือวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะ splash นะครับน้องๆจะเปลี่ยนเป็นท่าปักธงนะครับเนาะเซิร์ฟ advance นะครับน้องๆเป็นแค่ splash นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะมีเสริมเข้ามานะครับน้องๆอาจจะเป็นท่าปักธงก็ได้นะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะอาจจะเป็นกลางเดือนหน้าหรือว่าต้นเดือนหน้าเลยก็ได้นะครับน้องๆก็เป็นโหมด แปด วี แปด นะครับเนาะชิงแชมป์เอาชนะแบบว่าถ้าชนะได้นะครับน้องๆก็คือจะได้รับในส่วนของท่าปักธงตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นั่นเองนะครับเนาะไม่เรียกว่าทุกคนดีกว่านะครับน้องๆก็คือทุกคนมีสิทธิ์สามารถรับได้ดีกว่านะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือใครได้ที่หนึ่งนะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของท่าปักธงนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ท่าปักธงตัวเก่านะครับจะเอากลับมาขายหรือเปล่านะครับน้องๆก็คือเอากลับมานะครับเนาะแต่เอากลับมาในรูปแบบเดิมนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคนไหนที่ไซส์เพชรเยอะสุดนะครับน้องๆก็จะได้ไปนั่นเองนะครับเนาะแต่ถ้าปักธงตัวนี้นะครับน้องๆจะได้ฟรีๆรับได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับคนไหนที่แบบว่ามีตี้โหดๆมีทีมมันโหดนะครับเนาะลงไปแข่งแล้วก็ได้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามาคนไหนจะเข้าทีมกับพี่นะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่จะขนเข้าทีมทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ของพี่นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแบบว่าคนไหนที่ได้ที่หนึ่งไปนะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีอันดับนะครับน้องๆก็คือในส่วนของท่าปักธงนะครับเนาะก็มีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับเนาะแล้วก็จะมีประกาศผลด้วยนะครับว่าคนไหนจะได้ท่าปักธงบ้างแล้วก็จะมีแบบว่าประกาศของขวัญอีกอย่างอื่นเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับโหมด แปด วี แปด นะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ทีมที่ได้ที่หนึ่งนะครับน้องๆก็คือจะได้รับท่าปักธงไปทั้งหมดเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยใครที่มีตี้ตอนนี้หรือว่าใครที่มีทีมตอนนี้นะครับรีบซ้อมให้หนักที่สุดเลยนะครับน้องๆเพื่อแบบว่า เอาชนะทีมอื่นได้นะครับเนาะเพื่อเราจะได้ท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนานๆทีนะครับน้องๆ จี เอ็ม จะเอาท่าปักธงมาแจกแบบนี้นะครับเนาะก็คือไม่เรียกแจกดีกว่านะครับน้องๆก็คือมาแลกกับความสามารถของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าความสามารถของเราก็คือชนะทีมอื่นได้นั่นเองนะครับเนาะเราก็เราจะได้ท่าปักธงไปนะครับน้องๆก็คือเป็นการแข่งขันอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะที่ท้าทายมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ก็จะแข่งเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่อยากเข้าทีมกับพี่นะครับน้องๆวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาเข้าทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของพี่นะครับแล้วก็พี่บอกเลยใครที่อยากเข้าทีมกับพี่นะครับน้องๆหนึ่งเลยนะครับเนาะเตรียมตัวให้ดีๆนะครับน้องๆแล้วก็สองนะครับเนาะ skin ปืนต้องมีนะครับน้องๆแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็สามารถ test ได้นะครับเนาะว่าดึงหัวโหดไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะแข่งขันเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็มาบอกแค่นี้นะครับเนาะว่าถ้าปักธงนะครับทุกคนจะได้ฟรีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย